พระแท้เนี่ยต้องแท้สากลนะครับไม่ได้แท้ 2-3 คนนะครับคือแท้ต้องแท้ทุกที่และสามารถที่จะ แปรเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ตลอดเวลาอย่างที่ผมบอกนะครับพระแท้พระเดิมพระสวยอยู่ตรงไหนก็มีราคามีค่างวดหมดนะครับผม สวัสดีนะครับ FC แฟนเพจจากทางบ้านทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ ผมได้ นำเอาท่านที่มาคอมเมนต์ในใต้ YouTube นะครับที่สำหรับที่จะแจกเสื้อให้ FC แฟนเพจนะครับที่ผมบอกไปใน คลิปที่ผ่านๆมานะครับก็วันนี้เราจะมาดูข้อความนะครับและสำหรับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มากันนะครับผมเลือกมาประมาณสัก4ท่านนะครับเพื่อที่ว่าจะนำเสื้อ FC แฟนเพจแจกนะครับ ก็เป็น ข้อมูลที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่มาถามเป็นข้อมูลการแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นต่างก็ดีนะครับหรือจะเป็นความคิด ที่ถามเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นการดีมากๆนะครับเหมือนกับเราได้ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็มีท่านที่หนึ่งนะครับเป็นคุณชินภัทรนะครับ สุขสบายนะครับขอแนวทางการสะสมสำหรับพระเครื่องมือใหม่นะครับอันดับที่หนึ่งเลยนะครับต้องเป็นพระแท้อันดับที่สองต้องเป็น พระสวยอันดับที่3ต้องเป็น พระที่อยู่ในสภาพความเดิมนะครับโดยที่ไม่มีศัลยกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับและอันดับที่4นะครับเป็นใจความสำคัญที่เราขาดไม่ได้เลยสำหรับมือใหม่นะครับก็ไม่จำเป็นเน้นย้ำว่าต้องเล่นพระแพงมากนะครับก็ยังหาพระในพื้นที่ที่ราคาเรายังสามารถจับต้องได้นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นอยู่ในภาคกลางนะครับก็เป็นหลวงปู่โต๊ะวัดดุชิมพีนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงพ่อไป่วัดกำแพงนะครับแล้วก็หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ทางภาคใต้ก็เป็นหลวงปู่ทวดช้างให้นะครับหรือว่าทางนครสวรรค์ก็เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหลวงพ่อพรหมช่องแคทางภาคตะวันออกก็เป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับลังระยองนะครับถ้าอยู่เมืองชนก็พวกหลวงพ่อเฮียงวัดป่าอะไรนะครับก็เล่นสามารถที่จะเล่นได้นะครับแล้วก็ข้อมูลความรู้ต่างๆแล้วก็จากคนในพื้นที่ได้นะครับ ถ้าเผื่อว่าท่านใดเนี่ยไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่มีข้อมูลความรู้ก็ยังสามารถที่จะนำพระเครื่องที่ท่านสะสมอยู่นะครับมาให้ผมดูได้นะผมก็จะตอบทุกปัญหาทุกข้อความ ที่ท่านได้คอมเมนต์มาแล้วก็จะตอบเฉพาะที่ผมมีความรู้เท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นข้อความที่ถูกใจผมเท่านั้นก็อย่าลืมนะครับเข้ามาตอบกันเยอะผมก็จะมีการแจกเสื้อให้ FC แฟนเพจอีก5ตัวนะครับผมและอย่าลืมนะครับติดต่อกลับมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะรับเสื้อ FC แฟนเพจของอ้วนลอยฟ้านะครับเดี๋ยวจัดส่งให้ถึงบ้านท่านเลยนะครับผมพี่ชินภัทรนะครับสุขสบายครับผม ท่านที่2นะครับคุณปูสะพานน้อยนะครับถามว่าพี่อ้วนครับปล่อยพระยังไงให้ไม่ผิดราคาโอ้โหเป็นคำถามที่ดีมากๆอีกหนึ่งคำถามนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราท่านเนี่ยรู้กันอยู่แล้วครับปัจจุบันนี้โลกมันวิวัฒนาการมากมายมากขึ้นนะครับแล้วก็มี โซเชียลอย่างเช่นGoogle นะครับแล้วก็ลองเช็คราคาหรือสืบหาราคาจาก Google ก่อนได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ ไปให้ในผู้ที่เชี่ยวชาญและที่เขามีความรู้ความสามารถหรือว่าอะไรก็ตามแต่ ลองให้ประเมินราคาได้นะครับเขาก็จะประเมินราคาก็ลองประเมินราคาดูหลายๆที่แต่ยังไม่ต้องสรุปด่วนว่าจะต้องขายในวันนั้นก็ได้นะครับหรือว่าจะมาหาผมก็ได้นะครับก็ยินดีนะครับก็ตรวจเช็คให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับสำหรับคุณปูสะพานน้อยนะครับก็มารับเสื้อ FC Fanpage ของอ้วนลอยฟ้าได้ครับผม ท่านที่3นะครับคุณโชคดี888นะครับ พระหลักยอดนิยมอะไรคือมาตรฐาน อันดับแรกเลยนะครับ พระแท้เนี่ยต้องแท้สากลนะครับไม่ได้แท้ 2-3 คนนะครับคือแท้ต้องแท้ทุกที่และสามารถที่จะ แปรเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ตลอดเวลา ตำราแท้เนี่ย มันมีแค่เล่มเดียวนะครับคือเขาเรียนรู้มาตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันไม่อย่างนั้นนะครับสมเด็จวัดระฆังไม่องค์เป็น100 ล้าน50 ล้าน40 ล้าน เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันบางครั้งบอก100 ล้านบางคนบอก50 ล้านบางคนบอก20 ล้านบางคนบอก8 ล้าน อันเนี้ยขึ้นอยู่ในสภาพใจความที่สวยเห็นไหมครับ ผมยกตัวอย่างเช่นว่าพระแท้เนี่ยอยู่ตรงไหนก็ต้องมีราคา อันนี้คือมาตรฐานของความแท้ครับผม นะครับก็ คุณ โชคดี88ก็อย่าลืมติดต่อกลับมาทางรายการด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะแจกเสื้อไปให้ท่านถึงบ้านเลยครับผมขอบคุณนะครับสำหรับคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านที่4นะครับคุณสุเทพ 1C นะครับ หลวงพ่อเงินมีต่อโค้ด ด้านหลังมีไหมครับ พิมพ์นิ้วเท้ากระดกเขาบอกว่าออกจากวัดท้ายน้ำ เข้าใจว่าน่าจะเป็นพระใหม่หรือเปล่าครับแต่ถ้าเป็นพระที่อยู่ในยุค หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับไม่มีการต่อโค้ดใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับถ้าที่ทันยุคนะครับองค์ละ หลายหลายล้านบาทนะครับสตาร์ทกันนะครับถ้าสวยๆ3 ถึง 4 ล้านนะครับถ้าสวยๆนะครับถึง6 5 6 ล้านก็มีนะครับต้องอยู่ในสภาพที่ความสวยแล้วก็เดิมนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับพระแท้พระเดิมพระสวยอยู่ตรงไหนก็มีราคามีค่างวดหมดนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคุณสุเทพ 1C นะครับก็เดี๋ยวทางอย่าลืมติดต่อทางรายการแล้วด้วยครับเดี๋ยวทางรายการเราจะจัดส่งเสื้อนะครับแบบอย่างตัวด้านบนนี้ครับที่ผมเอามาโชว์นะครับให้ท่านถึงบ้านแล้วครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ สำหรับใต้คลิปนี้นะครับถ้าท่านใดมาคอมเมนต์นะครับแล้วก็อยากจะถามอะไรนะครับผมก็จะพยายามจะนำทุกท่านที่ถามเข้ามานะครับในคำถามที่เราสามารถที่จะหยิบยกเข้ามาและถูกใจผมนะครับผมก็จะ แจกเสื้อนะครับ รอบนี้5ตัวครับผม แจกให้ FC จากทางบ้านนะครับวันนี้นะครับน้องอ้วนลอยฟ้านะครับก็ยินดีมากๆเลยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตาม ผลงานผมก็ดีนะครับหรือว่าติดตามผมในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับที่ขึ้นไปด้านบนนี้นะครับแล้วก็ช่องทาง IG นะครับแล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับแล้วก็ช่องทางเพจ Facebook นะครับร้านคุณพระคุ้มครองบายอ้วนลอยฟ้านะครับก็อย่าลืมเข้าติดตาม Facebook ส่วนตัวด้วยครับอ้วนลอยฟ้าคุณพระคุ้มครองนะผมก็ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆข้อมูลทุกๆข้อความทุกๆความรู้ที่เราท่านได้มาคอมเมนต์ใต้เพจนะครับก็เดี๋ยวผมจะมีการ ถูกใจข้อความไหนนะครับผมจะแจกให้ท่านถึงบ้านเลยครับผมขอบคุณนะครับ